มาค่ะ นี่คือ อาหารเที่ยง เออเพนเพน สำรับเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดูเอานะคะ อาหารไทยวันนี้ค่ะ มีหลากหลายชนิด น่ารับประทานเหลือเกิน หิวไหม่เอ่ย ใครหิวข้าว มาเด้อ มาเด้อ นี่ของหวานนะคะ ของหวานดูใกล้ๆกันสวยใช่ อันนี้เรียกอะไรเอ่ย อันนี้เรียกอะไร ขนมอะไรนะ ไม่รู้ แตงโมค่ะ โอ้ย คุณแมลงวันค่ะ ขอโทษนะคะ คุณแมลงวัน อันนี้ปูอัด โอเคนะคะ อาหารน่ารับประทานมากค่ะ เป็นอาหารเพลนะคะ
เชอรี่นะคะ
โอ้ย สีค่ะ ดิฉันแพ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยไม่ได้นะคะ
โอ้
อุตส่าห์ออกมาของอร่อยนะคะ
ย ติดกล้องไหม เอาติดกล้องไหม
แมวแมว
ไม่อยากโชว์ความสวยเลยชุดแหละ ชุดสวยจะตาย เอาแค่ชุดก็ได้
เดี๋ยวจาน
ไม่ต้องเอาหน้า เดี๋ยวดูชุด เอาหน้าไหม เอาหน้าแล้วนะ นี่ดูคนสวยนี่ไง เขาเรียกอะไร อะไรวัดนะ
กรรมการแล้ว
กรรมการวัดค่ะ ดูชุดเขานะคะ เซ็กซี่ค่ะ อันนี้ก็คือในในห้อง วัดแวมเดอร์นะคะ